แน่นอนว่าทุกสิ่งที่ได้มานั้นมันจะต้องมีน้ำตาเล็ดออกมาสักนิดหนึ่งอ่ะ ขอร้องนะครับเจ๊ เจ๊ แล้วก็ นายน้อยครับ ผมต้องได้คุณสักครั้งหนึ่ง แต่ น้องอย่ามานะครับ ไม่ดิคุณพี่อย่ามาเลย วี่ What the fuck? What, dude? What? What the fuck? เฮ้ย แต่ถือว่า nice อยู่ อย่างน้อยก็มีตัวสะสมไปลงออกสำรวจแหละวะ
That's one big.